แพทย์เผย สิบ ข้อต้องห้าม คนท้องต้องรู้ เตือนคุณแม่ตั้งครรภ์ที่เลี้ยงแมว งดเก็บมูล เสี่ยงรับเชื้อปรสิต พาหะนำโรค กระทบทารกถึงขั้นเสียชีวิต ในช่วงเวลาการตั้งครรภ์ถือเป็นระยะของการพัฒนาอวัยวะต่างๆที่สำคัญของทารกในครรภ์ คุณแม่มือใหม่ที่ไม่มีประสบการณ์ จึงควรระมัดระวังการดำเนินชีวิตให้มากขึ้น เพราะอาจยังไม่รู้ข้อห้ามหรือพฤติกรรมที่ไม่ควรทำขณะตั้งครรภ์ แน่นอนว่าอาจจะส่งผลร้ายต่อการเติบโตของเด็กโดยที่คุณแม่ไม่รู้ตัว ศูนย์ตินารีแพทย์ดูแลหญิงตั้งครรภ์อาการแทรกซ้อน ได้ให้ข้อมูลว่าสำหรับคนท้องควรปฏิบัติตัวดังต่อไปนี้ หนึ่ง งดสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์เป็นสิ่งที่ต้องห้ามโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ เช่น เหล้า เบียร์ ไปจนถึงการสูบบุหรี่และสารเสพติดต่างๆ เนื่องจากกระทบโดยตรงต่อการเจริญเติบโตของทารกในครรภ์ ทำให้มีพัฒนาการช้า คลอดก่อนกำหนดสูง และเสี่ยงแท้งได้อีกด้วย อีกทั้งยังมีโอกาสเกิดความผิดปกติ และร่างกายพิการโดยกำเนิด ซึ่งไม่สามารถรักษาให้หายได้อีกด้วย สอง ห้ามเครียด รู้หรือไม่ว่าความเครียดขณะตั้งครรภ์ส่งผลให้เด็กเติบโตช้า และอาจเสี่ยงต่อการแท้งได้ เพราะร่างกายของคุณแม่จะหลั่งสารเคมีและฮอร์โมนความเครียดออกมามากขึ้น หลอดเลือดที่ไปเลี้ยงมดลูกและรกจึงหดตัว ปริมาณออกซิเจนที่ส่งไปยังทารกจะลดน้อยลง และอาจไม่เพียงพอได้ โดยเด็กที่คลอดจากคุณแม่ที่มีความเครียดสูง มักคลอดก่อนกำหนด น้ำหนักตัวต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน ทั้งยังมีโอกาสเสี่ยงต่อโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง และเบาหวาน อาจมีผลต่อการเรียนรู้ โรคสมาธิสั้น หรือกลุ่มออทิสติก สาม ห้ามรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ ในช่วงตั้งครรภ์เป็นช่วงที่ควรได้รับอาหารที่มีประโยชน์ เพื่อเสริมสร้างการเจริญเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ ซึ่งหากรับประทานอาหารที่คนท้องไม่ควรทาน เช่น รสเผ็ดจัด เค็มจัด หวานจัด มันจัด หรืออาหารสุกๆดิบๆ จะปวดท้องไม่สบายตัวได้ นอกจากนี้ก็ควรงดของหมักดอง อาหารกระป๋อง ผงชูรส รวมถึงเครื่องดื่มผสมคาเฟอีน อันได้แก่ชา กาแฟ และน้ำอัดลม ที่อาจจะมีสารเคมีบางอย่าง สี่ ห้ามดื่มนมมากกว่าวันละหนึ่งแก้ว คุณแม่หลายคนอาจเข้าใจผิดว่า ดื่มนมเยอะๆ จะช่วยเสริมสร้างแคลเซียมให้ลูก ซึ่งความจริงแล้ว ดื่มนมวัววันละหนึ่งแก้ว หรือนมถั่วเหลืองวันละหนึ่งแก้ว ก็เพียงพอแล้ว เพราะถ้ามากเกินความจำเป็น จะทำให้ทารกเสี่ยงต่อการแพ้ เช่น แพ้โปรตีนในนมวัวเป็นต้น แต่หากคุณแม่อยากทานแคลเซียมเพิ่ม แนะนำให้ทานอาหารเสริมแคลเซียมชนิดอื่น เช่น ปลาเล็กปลาน้อย ผักใบเขียว งาดำ อัลมอนด์ เป็นต้น ห้า ห้ามทานยาพร่ำเพรื่อ ช่วงตั้งครรภ์สามเดือนแรก เป็นช่วงที่ควรระมัดระวังให้มาก เพราะเด็กกำลังพัฒนาอวัยวะและระบบประสาทต่างๆ หากทานยาที่มีอันตรายเข้าไป อาจส่งผลให้เด็กเติบโตช้าลง และอาจพิการได้ เช่น ปากแหว่งเพดานโหว่ แขนขาพิการ โดยเฉพาะการทานยาลดสิว หรือแม้แต่ยาสามัญประจำบ้านหลายชนิด ก็ทำให้เกิดอันตรายต่อลูกในครรภ์ได้ ซึ่งยาที่สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย มีเพียงไม่กี่ชนิด คือพาราเซตามอล ใช้แก้ปวดลดไข้ ยาคลอเฟนิรามีน ใช้ลดน้ำมูก แก้แพ้ แก้คัน และผงเกลือแร่ แต่ควรปรึกษาแพทย์ก่อนการใช้งาน หก ห้ามออกกำลังกายรุนแรง จริงๆแล้ว ตั้งครรภ์ออกกำลังกายได้ แต่ไม่ควรหักโหมเกินไป และไม่ควรต่อเนื่องนานเกิน สามสิบ นาที โดยการเลือกเล่น เช่น โยคะ ว่ายน้ำ เดินเหยาะๆ เป็นต้น และในขณะออกกำลังกาย ควรพักดื่มน้ำทุก สิบถึงสิบห้า นาที ร่างกายจะได้ระบายความร้อน เพื่อป้องกันไม่ให้อุณหภูมิร่างกายสูงจนเกินไป ที่สำคัญ อย่าออกกำลังกายจนเหนื่อยหอบมากนัก เพราะลูกในครรภ์จะขาดออกซิเจน จนส่งผลร้ายต่อการเติบโต เจ็ด ห้ามยืนและนอนเป็นเวลานาน อายุครรภ์ตั้งแต่ ยี่สิบ สัปดาห์ขึ้นไป ไม่ควรเดินหรือยืนเป็นเวลานานๆ เพราะจะทำให้ขาและเท้าบวมมากขึ้น อาจเกิดเส้นเลือดขอดที่ขา ทำให้ปวดหลังง่าย แถมเสี่ยงต่อโรคข้อเข่าเสื่อม นอกจากนี้ไม่ควรนอนนานด้วย เพราะน้ำหนักครรภ์จะกดทับกระเพาะอาหารและลำไส้ ทำให้เกิดอาการจุกเสียดแน่นท้อง อีกทั้งน้ำหนักครรภ์อาจกดทับเส้นเลือดดำ ทำให้ไหลเวียนไม่สะดวก ร่างกายก็จะเกิดอาการบวม รู้สึกปวดเมื่อยและอาจหน้ามืดได้ จึงควรเปลี่ยนอิริยาบถทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง แปด ห้ามลดน้ำหนัก แม้ว่าในช่วงตั้งครรภ์คุณแม่จะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มมากขึ้น จนทำให้รู้สึกว่าอ้วน และไม่มั่นใจในรูปร่าง อย่าเพิ่งนอยจนถึงขั้นลดน้ำหนัก เพราะจะทำให้เด็กได้รับสารอาหารไม่เพียงพอ ร่างกายพัฒนาไม่สมบูรณ์เต็มที่ แถมเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดอีกด้วย ทางที่ดีควรบำรุงตัวเองให้มากๆ และรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ รวมถึงบำรุงด้วยวิตามินต่างๆ ที่มีส่วนในการสร้างอวัยวะที่สำคัญของร่างกาย เก้า ห้ามอบไอน้ำ อบซาวน่า แม้ว่าการอบไอน้ำหรือการอบซาวน่าจะช่วยให้ร่างกายรู้สึกสดชื่น กระปรี้กระเปร่า แต่ก็เป็นสิ่งต้องห้ามสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์ เพราะอาจจะทำให้เกิดการแท้งลูกได้ เนื่องจากความร้อนจากไอน้ำทำให้ร่างกายขาดน้ำและเกลือแร่ที่จำเป็น ทำให้ทารกเติบโตไม่เต็มที่ และอาจถึงขั้นแท้งได้ สิบ ห้ามทำความสะอาดมูลแมว คุณแม่ตั้งครรภ์คนไหนที่เลี้ยงแมวอยู่ ขอให้งดการเก็บมูลแมวไปก่อน เพราะในมูลแมวมีส่วนผสมของท็อกโซพลาสโมซิส เชื้อปรสิตที่มีแมวเป็นพาหะนำโรค ซึ่งมีส่วนทำให้ติดเชื้อ และส่งผลให้เด็กเกิดความผิดปกติ โดยอาจรุนแรงจนถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งถ้าบ้านไหนเลี้ยง คุณแม่ควรอยู่ให้ห่างจากมูลแมว และมอบหน้าที่นี้ให้คนอื่นจัดการแทน เมื่อได้ทราบถึงข้อห้ามต่างๆที่ไม่ควรทำขณะตั้งครรภ์แล้ว ก็อย่าลืมนำไปปฏิบัติ เพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณแม่เอง และเพื่อให้ทารกในครรภ์มีพัฒนาการที่ดีและเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์ได้อย่างเต็มที่ ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ รอบรั้ว ครัวเบาหวาน